สวัสดีค่ะสำหรับใครที่สนใจสำนวนหรือ idiom ในภาษาสวีเดนนะคะ สามารถติดตามเพจของพี่หมูได้ใน Facebook นะคะ Learning Online by Moa แล้วก็มีคำขอมานะคะ ว่าถ้าเกิดมีคำอ่านให้ด้วยจะสุดยอดมากเลย ก็เลยทำคลิปนี้ให้น้องยูรานะคะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ Det rör mig inte i ryggen นะคะคำว่า rör เป็นปัจจุบันนะคะ มาจากกริยา infinitive röra นะคะ สัมผัสนะ ก็คือมันไม่ระคายหลังของฉันเลยนะคะ ryggen ก็คือหลังนะคะ Det rör mig inte i ryggen นะ แปลว่าไม่สนใจค่ะ ไม่ระคายเคืองนะ ใครทำอะไรให้ให้ไม่สบายใจนะคะ เราสามารถพูดประโยคนี้เลยค่ะ เชิดใส่เลยนะคะ แล้วก็พูดประโยคนี้ค่ะ Det rör mig inte Det rör mig inte i ryggen นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคงชอบกันนะคะ อย่าฝากกดติดตามทั้งเพจใน Facebook แล้วก็ติดตาม TikTok ของพี่หมูด้วยนะคะ